เวอร์
ไม้ภูไม้ภู โอ้โอ้กูไต่ทำไมเนี่ย
เอ๊ะปักปัก
โอ้ยพี่จัน โอ้ เอ้า
ออฟ
เอ้า อะไรครับเนี่ย พี่
ออฟสออฟโทษทีครับ
โทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับขอทางออกหน่อยครับ
สวัสดีครับเอ๊ะมันยังไงเอ๊ะ
เอ๊ะอะไร
ว่ะ เอ๊ะ
อะไรครับ
เอ๊ะสวัสดีครับนี่คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ ชื่อปลาทูไงพี่ตั๊ด
ไอ้ปะทงคนมาช่วย
ทำไมเรา
เจอนะว่าแล้วไอ้คันเขียวนี่แม่งแบบ
อะไร เขียวชมพูในเมืองมีคันเดียวพี่หนูเอง
ไปไหนมาทำไมหายตัวไปไหนเจอแต่พ่อ
ฮะมีปัญหาข้างนอกเพิ่งเคลียร์จบแล้วก็ไม่สบายเสียงยังไม่หายเลยเนี่ย
ปัญหาอะไรข้างนอกปัญหาอะไร
เรื่องโรงเรียนใช่ใช่เพิ่งย้ายสาขา
เรื่องเรียน ก็เรามีปัญหาการเรียนแหละเออ
ใช่เพิ่งย้ายสาขาได้
ไปไหนไปสาขาไหน
ไม่ใช่ย้ายเขาเรียกว่าย้ายสาขาวะเขาเรียกว่าย้ายสายอะ จากโรงพยาบาลไปคนแก่คนแก่อะไปคนแก่
อืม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  คืออะไรวะโรงพยาบาลเป็นคนแก่เราเรียนอะไรเนี่ย
หนูเรียนผู้ช่วยพยาบาล
ไอ้เชี่ยจริงปะเนี่ยเคยบอกพี่ไปไหนพี่เพิ่งรู้เนี่ย
เคยบอกนะ
ไม่เคยบอก
เคยบอก
ไปดูแลใครยังไงอ่ะ
ก็ดูแล
เฮ้ย
หึ
ดูด้านไหนพี่เคยโดนพยาบาลแบบสวนสวนสวนฉี่ด้วยนะ จริงจริง
คนแก่ก็โดน
แล้วเขาใช้เป็นเคสทดลองให้แบบนางเด็กเด็กพยาบาลมาแบบมามาดูพี่เลยตอนนั้นน่ะ
โอ้โห
เขินชิบหายต้องเอาปิดไปเลยอ่ะเออตอนนั้นคือเราไปผ่าตัดไงเราบล็อกหลังอ่ะ
เหรอ
แล้วแม่งฉี่ไม่ออกเว้ย แต่แม่งปวดฉี่มากฉี่ไม่ออก
ปวดฉี่ฉี่ไม่ออกก็
สรุปเขามาสวนแบบโอ้โห
ต้องโดนสวน มันก็ต้องสวน
แต่ไม่รู้สึกอะไรนะตอนนั้นเพราะมันชาไปหมดไงแต่เขาก็ปวดท้อง
โอ้ มันก็ไม่ค่อยจะรู้สึกหรอก
ใช่มันไม่รู้สึกอะไรเพราะ หมายหมายหมายถึงว่ามันมันชาอยู่ไงตั้งแต่ใต้สะดือลงไปไงเพราะว่าบล็อกหลังตอนนั้นผ่าเข่า
อ๋อมันก็ปกติแหละ
อ่าแล้วมันฉี่ไม่ออกเออแต่ว่าแค่ไม่ปกติตรงที่มีนางพยาบาลมาสักสี่ห้าคนแบบเด็ก นักเรียนพยาบาลแบบปะทูอย่างเงี้ยมายืนรอบเตียงพี่แล้วก็มีมีมีคุณป้าพยาบาลคนหนึ่งที่มาคอยทำให้ดูแบบเป็นเคสตัวอย่างมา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 ดูมา เนี่ย
โอ้
เราก็ไม่กล้ามองหน้าใครเราก็เอาผ้าปิดหน้าไปอ่ะอืม
หนูแค่ย้ายย้ายเฉยๆแบบย้ายไปเรียน
ย้ายไปดูแลคนแก่
ใช่
ก็ดีคนแก่ตังค์เยอะ
เรียนอีกฝั่งมัน มาโอ้โหพี่ทำบ้านพักคนชรา
แล้วป่วยเป็นอะไรนี่ป่วยเป็นอะไร
ไม่สบายเฉยอากาศมันเปลี่ยนหนูไปโรงเรียนแล้วตากฝนมันก็เลยป่วย
อ๋อ นี่ข้างบ้านพี่ก็มีมาเปิดใหม่บ้านพักคนชรา
เฮ้ยเดี๋ยวหนูไปทำงานแถวนั้นดีกว่า
โอ้ยจากฟินแลนด์นะนะมาตรงปากเกร็ดนะนะ
อืมอืม
เงินเดือนเท่าไหร่ไม่รู้ตรงนั้นสองหมื่นสามหมื่นมั้งเนี่ย
ผมไม่ทำแล้วน้อยเกิน
ก็น้อยอยู่แล้วดิก็ไปเราไม่ได้ดูใครอ่ะเออ
น้อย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 เวอร์
ไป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 แยกกันดีกว่า
ไปไป โอ้ยแซงหนู
มีไหม
นิดนึงนิดนึงโทษที
โอ้
เอ้ยเอ้ยมีคนละเออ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 
เอาแบบหลับฝันหวานเลยอ่ะ น้ำลายยืดเลยอ่ะ
เฮ้ยพยาบาลอะไรพยาบาลอะไร
อยากได้แบบนั้นน่ะ
อืม
มาทำทำอะไรอย่างงี้ฮะ
อืมบอกฝันดีสักกุกนึงอ่ะ
เดี๋ยวเจอเย็บเย็บด้วย
พอใจละ บอกแบบฝันดีรักอ่ะ
ทำอะไรหนูยังไม่ได้ทำเลย
ชนตกเฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้
เก็บเรื่องใหม่วายวายวายขึ้นรถไม่ได้วายวายวาย
ใครเนี่ย แล้วไปจกปูนกับใครล่ะทีนี้
จบคนเดียวดิ จบคนเดียวจบคนเดียว
อืม ใช่เหรอ
เออจบคนเดียว
อื
โกหกทำไมล่ะ
ม ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ใช่เด้ใช่เด้
จกไปทำอะไรวะตีวุฒ
เออ
เหรอ
เออใช่กำลังตีอาวุธจะตีอาวุธ
หรือว่าไง ตีอะไรอ่ะ
ไม้ ไม้ผู
เว้ย
ไม้ผูไม้ผู โอ้โอ้กูไต่ทำไมเนี่ยโอ้ยพี่จัน
นี่ไง เอาเรื่องเอาเรื่อง
โคตรแย่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพี่ตัดใจร้ายว่ะ มันเปียดหนูทำไมวะ โอ้ยพี่ตัด อะไรเนี่ยหงุดหงิดแล้วนะเนี่ย